เจริญพร ผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่านวันนี้มีท่านใดที่ ต้องการจะสอบถามปัญหาธรรมะหรือ มี หัวข้อธรรมใดที่ต้องการสนทนาก็เชิญนะ
พระอาจารย์มีคำถามอยู่ใน chat box ครับผม
ในสายปฏิบัติธรรมของ หลวงปู่ สามารถเกิดปีติได้ไหมครับ กรณีของผมคือเริ่มจากใจของผมเองไม่เห็นฐานที่7ครับ ทุกครั้งที่นั่งจะใช้การภาวนาสัมมาหลังประกอบกับการกำหนดลมหายใจ ในขณะภาวนาผลที่ได้คือใจมองเห็นฐานที่7แต่พอนั่งไปสักพักจะรู้สึกว่า ตัวจะเอียงไปด้านซ้ายทุกครั้งแต่พอลืมตาขึ้นมาตัวก็ยังตั้งตรง เหมือนเดิม ตัวไม่ได้เอียงแบบนี้เกิดจากอะไรครับและ ควรทำ ต่อเนื่องอย่างไร ก็ ใน เริ่มต้นจาก ใน คำถาม ว่าสามารถเกิดปีติได้ไหมนะ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า ปีติเนี่ย เกิดได้เพราะอะไร ปีตินั้น เป็นผลจากการ ที่ พลังงานแห่งความบริสุทธิ์มาชำระใจ ให้สะอาด ในระดับหนึ่งนะ สะอาดในระดับหนึ่ง ที่ใจรับรู้ได้ พอใจรับรู้ได้ เขา ใจก็รู้สึก อิ่มอกอิ่มใจขึ้นมา เกิดความอิ่มอกอิ่มใจขึ้นมา แต่ อาการของปิตินะบางท่าน ก็บอกว่าเป็นคล้ายๆ อาการของ ขนลุกขนพองตัวขยายนะ ตัว แฟบนะตัวเอียง นะ ตัวโยกตัวเอียงต่างๆนานานะ เป็นอาการ หนึ่ง ของปีติ ก่อนที่ความอิ่มอกอิ่มใจจะเกิดขึ้น เป็นอาการก่อนปีติ ของ คุณโยม ที่ พูดถึงว่ามีอาการ เอียงไปทางซ้าย แต่ลืมตาก็ยังตั้งตรงเหมือนเดิม ก็นี่แหละเป็นอาการหนึ่ง ก่อน ปีติจะเกิดขึ้นก็จะแต่ละคนก็จะมีอาการที่แตกต่างกัน ตัวโยกตัวเอียงตัวโครงตัว ขยาย อาการนี้ จะเกิดก่อน ความปีติใจความอิ่มใจ เป็นเบื้องต้นจากการต่างๆปฏิกิริยาอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติบางคนก็เป็นภาพ เป็นภาพ องค์พระแต่เอียงเอียง เหมือนภาพล้มของทีวียุคสมัยก่อน ที่ มันมี ภาพเอียงเอียงอะไรอย่างนั้นนะ อาการนี้ จะปรากฏขึ้นแต่ไม่เป็นไร เป็นผล จากความไม่สมบูรณ์ของความบริสุทธิ์ยังไม่สมบูรณ์ รับรู้ได้เรารับแล้วรู้ได้ เป็นอาการที่เรารับรู้ได้แต่ความบริสุทธิ์ยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นเองเราจึงเห็นโมรู้สึกเหมือนว่า ผิดปกตินะแต่ก่อนเราก็รับไม่ค่อยจะรับรู้อะไรได้เพราะมีอวิชชาปิดบังแต่พออวิชชาถูกเพิกถอน ออกไปเบาบางในระดับหนึ่งนะเราก็เริ่ม รับรู้ถึง สิ่งที่ปรากฏขึ้น ประสบการณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้น ปกตินะ อวิชชานะอาศัยธาตุปิดธาตุบังนะปิดบังให้มืดมิดไม่อาจรับรู้อะไรได้เลยนะ อันนี้เรา ก็สามารถรับรู้อะไรได้มากขึ้นนะสติสัมปชัญญะบริบูรณ์แล้วก็เริ่มรับรู้อะไรได้มากขึ้นแต่ว่ามัน มลทินมีอยู่มันยังไม่เคลียร์ไม่สมบูรณ์ความผิดปกตินี้ เราก็ ก็จะปรากฏขึ้นให้เราได้รับรู้ นะ พอเราชำระ ทำแบบเดิมนะชำระมลทินไปเรื่อย นะทำแบบเดิม ที่ได้ผลให้ทำ ไปเรื่อยๆนะ ทำอย่างไรได้ผลก็ให้ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆไม่ต้องเปลี่ยนวิธีทำไปเรื่อยๆการเหนี่ยวนำพลังงานบริสุทธิ์ก็จะเกิดขึ้นมาชำระมลทินให้เบาบางเบาบาง แล้วอาการ ที่ไม่สมบูรณ์เหล่านี้ ก็จะค่อยๆหายไป ประสบการณ์ดีๆก็จะเกิดขึ้นเองแต่อย่าไปหวัง อยากจะได้ประสบการณ์ดีๆไม่ต้อง บทบาทหน้าที่ของเรากำหนดรู้ ให้รู้อยู่เสมอไม่เผลอนี่เป็นบทบาทหน้าที่ของเรา เมื่อดวงรู้เหนี่ยวนำพลังบริสุทธิ์มาชำระมลทินให้เบาบางประสบการณ์ดีๆก็จะเกิดขึ้นเอง เราอยาก ก็ยิ่งทำให้อยาก เพราะความอยาก จะทำให้ ใจนะ หลุดออกจากการกำหนดรู้ จะถูกจองจำเราจะถูกจองจำในมิติของอกุศลชี้นำต่างๆให้อยากนู่นอยากนี่อยากมีประสบการณ์ดีๆ ฟุ้งเฟ้อฝัน ไปเรื่อยเปื่อยนะจะหลุดออกจากการกำหนดรู้ เราต้องกำหนดรู้อยู่เสมอไม่เผลอไปเรื่อยๆ พอ เข้าใจบ้างเนาะ มีตรงไหนยังไม่เข้าใจอีกนะถามนะ จะได้ อธิบายให้ เข้าใจ มากขึ้นมันมีหลาย ซอกหลายมุม มุมมองต่างๆเยอะแยะมากมายนั้นดังนั้นเราจะ ตรงไหนที่เราไม่เข้าใจจำเป็นต้อง สอบถามจนเข้าใจในแต่ละแง่มุม ก็ พระอาจารย์มีข่าวบุญ จะแจ้งให้ทราบสักเล็กน้อยเนาะ เนื่องจาก พรรษานี้ พระอาจารย์ ประจำพรรษาที่จังหวัด ศูนย์ปฏิบัติธรรมชลบุรีนะ และ เขา ท่าน กำลัง จะติดตั้ง เครื่องปรับอากาศแอร์นะ เครื่องปรับอากาศ6ตัวพระอาจารย์ก็รับมา1ตัวนะ ช่วยท่าน1ตัว ก็รวบรวมปัจจัยได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ยัง ไม่ครบ ยังไม่ครบก็เชิญชวนพวกเราเนาะ มา ร่วม ทำบุญเครื่องปรับอากาศ ความจริงว่าไปนะ สมัยก่อนพระอาจารย์ ตอนสมัยเด็กๆร่างกายก็ ตัวผอมๆเล็กๆนะ แล้วก็จะ เวลาอากาศหนาวหนาว หนาวหนาวอากาศหนาวอากาศร้อนก็จะมีผลมาก มีผลต่อร่างกายมาก ให้ได้รับความเดือดร้อนนะครับ พอหลังจากที่ ได้ ถวายเครื่องปรับอากาศ เครื่องแรกนะ ปรากฏว่า ร่างกายสามารถ ทนหนาวทนร้อนได้ไม่ อาการที่รู้สึกว่าแต่ละครั้งที่ ฤดูกาลแห่งความหนาวเข้ามา ฤดูร้อนเข้ามาเนี่ยก็จะมี ทำให้เกิดความทุกข์พอสมควรนะครับ อาการนั้นหายไป ไม่มี นี่เป็นอานิสงส์ ของการ ถวายเครื่องปรับอากาศนะ ทำให้เรามีภูมิต้านทานที่ดีอยู่เป็นสุขได้ในทุกๆ สภาวะนะ ดังนั้นเองนะ เรามา ร่วมบุญกันนะ ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตนะ ถวายเครื่องปรับอากาศ กับ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ที่ชลบุรีนะ
อาจารย์เครื่องปรับอากาศขนาดกี่ BTU ครับอาจารย์
GBTU ใช่ไหม6เครื่องนั้นรู้สึก ไม่แน่ใจมันมี25,000 BTU กับ 30,000 กว่าหรือยังไงเนี่ยพระอาจารย์ไม่แน่ใจ จาก สองขนาดนะ ที่มาก4ตัวตัวใหญ่4ตัวตัวเล็ก2ตัว
ครับผม
มี <laughs> ขอบคุณมาก คุณ มานี ก็ได้แจ้งข่าว การร่วมบุญมาด้วยพระอาจารย์ขอบคุณและอนุโมทนานะ สิ่งดีงามที่เรา ทำ คือสิ่งที่เราได้ไปนับภพนับชาติไม่ถ้วนนะ เราจำเป็นต้อง เกิดมาก็เพื่อเนี่ยนะ สร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตของเรานะ เราทำเท่าที่เราสามารถทำได้ แต่ผลนะมัน ทำให้ชีวิตเรานะดำรงอยู่ในวัฏสงสารง่าย ดำรงอยู่ได้ง่าย จะได้ไม่ต้องลำบาก ความลำบากนี่มัน เป็นเพราะมลทินนะ แต่พอเรา ประกอบเหตุแห่งคุณงามความดีบุญก็บังเกิดขึ้นมาชำระมลทินความลำบาก มลทินเบาบางความลำบากก็ลดลง วันนี้มีท่านใดที่ต้องการสอบถามปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหม
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
จ้ะ
หนูขอเรียนถาม เหตุการณ์ เดี๋ยวนะคะ <laughs> ก่อนเรียนถามเดี๋ยวหนูอาจจะขอเลขที่บัญชีพระอาจารย์เพื่อ ไปบอกบุญแล้วเดี๋ยวหนูขอมาร่วมโอนร่วมบุญกับพระอาจารย์นะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
จ้า จ้าสาธุจ้า
หนูจะขอเรียนถามว่าเหตุการณ์ที่รถบัสอะค่ะ แล้วเหมือนกับเสียชีวิตทั้งหมดเนี้ยค่ะ เนื่องจากว่า เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะเป็นเหตุการณ์ ขึ้นมาเองหรือว่าเป็นเพราะกรรมเหรอคะพระอาจารย์
จ้ะ
กราบเรียนถามเจ้าค่ะ
คือ ก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมๆกันของ ผู้โดยสารนะ จะถูก อายตนะ แห่งบาป ดึงดูดเข้ามารวมกัน ที่เคยประกอบกรรมร่วมกันประเภทเดียวกันนะประเภทเดียวกันจะถูกดึงดูดมา ใน อัตโนมัติของบาปนะซึ่ง จะมีผังสำเร็จ ติดอยู่ในกลางตัวนะ เมื่อ วาระนี้ วาระแห่งบาปนี้ถูกเปิดออกใช้ นะ ก็จะดึงดูดเอา ผู้คนที่ประกอบเหตุ ร่วมกันประกอบเหตุ ที่ทำลายชีวิต รวบรวมบุคคลทั้งหลายจากทั่วทุกสารทิศนะ เข้ามา อยู่ใน รถคันนี้นะ ซึ่ง ดวงบาป ซึ่งอยู่ในกลางดวงธรรมนั้นนะ ดวงวิบัติปรากฏขึ้นแล้วดวงบาปซึ่งเป็นดวงแม่เป็นดวงซึ่งเป็นดวงดำดำ ดวงดำมืดสนิท นะเป็นสภาวะแห่งทุกข์ ว่าดำมากแล้วนะตรงกลางซึ่งเป็นวิบัติดำกว่า ปรากฏขึ้น เมื่อปรากฏขึ้นแล้ว ก็ ปรากฏขึ้นเพราะมีผังสำเร็จ ปรากฏขึ้นดึงดูด มีอายตนะดึงดูดเอาเหมือนแม่เหล็กโลกแม่เหล็กใหญ่ๆดึงดูดเอาผู้คน ที่เกี่ยวข้อง มารวมกัน ใครดวงมรณะปรากฏขึ้น เขาก็จะถึงแก่ความตาย ใครที่ดวงมรณะไม่ปรากฏ เขาก็ไม่ตายแม้ตกเครื่องบินก็ยังไม่ตายเลยลองคิดดูนะ เพราะดวงมรณะไม่ปรากฏ บุญจะคุ้มครอง บุญเป็นจะคุ้มครองไม่ให้ ถึงแก่ความตาย นี่ ก็ต้องเป็นประเภท เดียวกันนะ ก็ ใน ก็เคยมีเหมือนกันนะ คนใน หมู่บ้านของภูมิเทวานะ แล้วก็มารอรับเลยนะพากันมารอรับสมาชิกใหม่นะ เราก็รู้นะวันนี้จะ มีสมาชิกใหม่ มาอยู่ด้วย เขาไปรอรับตรงที่เกิดเหตุนั่นแหละ รถก็วิ่งมา รถบัสก็วิ่งมาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตรงนั้น แล้วก็ พอเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็พาไป สมาชิก คนเก่าก็พาสมาชิกใหม่ไป ในส่วนของเราก็รู้สึกเสียอกเสียใจแต่เขาก็ ไปอยู่อย่างมีความสุขร่วมกัน นี่ ก็เป็นอย่างนี้แหละนะ คงพอเข้าใจบ้างเนาะ อยู่ๆจะให้มีไม่มีเหตุนั้นไม่มีเลยนะเขาจะ ใครที่ไม่เกี่ยวข้องก็จะกันออกไปนะจะกันออกไปจะดึงดูดเฉพาะคนผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง นะบางคนนะซื้อตั๋วแล้วมีเหตุให้ไม่ได้ไปคันนี้นะต้องไปเวลาอื่นเพราะไม่เกี่ยวข้องเขาจะ อัตโนมัติจะกันเอาไว้หมดเลยจะเอาเฉพาะที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะ เท่านั้นเลย ให้เกิดเหตุการณ์ทุกอย่างถูก วางไว้ ให้เป็นไปตามผังสำเร็จณวินาอนุวินาทีเลยนะ ไม่คลาดเคลื่อน ต้องเกิดเหตุการณ์ณอนุวินาทีนั้น เป็นความประจวบเหมาะที่ถูกจัดวางไว้เรียบร้อยแล้ว ดึงดูดมาให้เป็นเช่นนั้น พอเข้าใจบ้างเนาะ
อาจารย์คะอีกคำถามได้ไหมเจ้าคะ
ได้เชิญจ้ะ
อย่างกรณีแบบเนี้ยค่ะคือเหตุการณ์เนี่ย เขาเหมือนกับ ผู้ที่เสียชีวิตอะค่ะโดนความร้อนเนี่ยค่ะก็คือเขาจะรู้สึกทรมานอย่างนี้ช่วงชิงภพอะค่ะพระอาจารย์ เขามีโอกาส ได้ไหมคะ
อ๋อจ้ะ นะความทรมานก็ส่วนความทรมานนะ แต่พอ เขาที่สุดแห่งทุกข์ตรงนั้นน่ะ ตรงที่สุดแห่งทุกข์ตรงนั้น มันจะมี เครื่องอัตโนมัตินะ ดึงดูด ให้ปรากฏ ภาพ มิติ ภาพ อันเป็นคุรุกรรม กรรมหนักหรืออาจินกรรมที่ทำบ่อยๆนะ ถ้าเขาไม่มีกรรมหนักใดของฝ่ายบุญหรือฝ่ายบาป นะเขามีอาจินกรรมคือกรรมที่ทำบ่อยๆของฝ่ายบุญหรือฝ่ายบาปไหมนะ หากมี ตรงนั้นนะ ภาพนั้นจะปรากฏขึ้น ตรึงเอาไว้นะ ตรึงเอาไว้ ตรึงเอาไว้ไม่สามารถบิดพลิ้วได้เลยตรึงเอาไว้พอตรึงเอาไว้เท่านั้นแหละการเหนี่ยวนำพลังงาน จากภาพที่ปรากฏนะ นี่แหละที่กล่าวว่าภาพแห่งความดีและความชั่วของเรา เป็นภาพที่สำคัญ เป็นเครื่องมือในการเหนี่ยวนำพลังงานนั้นๆเข้ามาหากภาพนั้นเป็นภาพแห่งความดี จะเหนี่ยวนำเอาพลังงานแห่งบุญเข้ามา แต่ภาพนั้นเป็นภาพแห่งความชั่ว ภาพนั้นจะเหนี่ยวนำเอาพลังงานอันเป็นบาปอกุศลเข้ามา และหลัง เมื่อพลังงานนั้นถูกดึงดูดเข้ามา เต็มส่วน อัตโนมัติก็จะทำการ เชื่อม ประกอบกาย ละเอียด กายมนุษย์ละเอียดขึ้นมา กายมนุษย์หยาบจะหลุดจากกาย ละเอียด ขั้วต่อจะหลุดจากกัน แล้วก็เกิด อาการสามเฮือกหลุดออกมา ได้กายละเอียดใหม่ที่ประกอบ เรียบร้อยแล้ว อันเกิดจากภาพ สุดท้ายที่ตรึงเอาไว้นั้น เซตโปรแกรม ให้ได้กายนี้กายละเอียดนี้ มารองรับก่อน หลังจากนั้น กายละเอียดนี้ จึงจะเปลี่ยนเป็นกายทิพย์หรือ อื่นๆนะก็เป็นกระบวนการขั้นตอนต่อไป ขอเข้าใจบ้างเนาะ
เข้าใจเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ไม่มี ท่านใดจะถามต่อพระอาจารย์จะนำบูชาพระนะ
ครับผม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ
ขออานุภาพอันไม่มีประมาณของพระนิพพานทั่วธาตุทั่วธรรมอีกทั้งขอบารมีธรรมของหลวงพ่อปัญญาอาจารย์ ขอได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาพวกเราทั้งหลายให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยและมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงและแทงตลอดในวิชาธรรมกายอีกทั้งมีมหาสมบัติ อัศจรรย์บังเกิดขึ้นมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สา กราบขอบคุณพระอาจารย์มากครับผมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ